สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 แล้วก็ข่าวสารทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับสำหรับสนามที่ 3 สนามที่ 2 สนามที่ 1 แข่งครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คัด รอบ 8 ทีมสุดท้ายผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูสรุปผลของทีมสาวไทยทั้ง 3 สนามนะว่าเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมรวมถึงอันดับโลกที่จบเนชั่นลีก 2023 ตอนนี้ไทยรั้งอันดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะไปต่อเรื่องของการคัดโอลิมปิก 2024 ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะคุณผู้ชม แอดมินขอทวนให้นิดนึงนะก็คือ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบราซิลนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ซึ่งไทยก็แพ้ไป 0-3 เซตนะครับถือได้ว่าเราผู้ชมเนี่ยนะครับดูการถ่ายทอดสดก็ถือได้ว่าเกมนี้แมตช์นี้ทีมสาวไทยพัฒนาการการเล่นดีขึ้นนะคุณผู้ชมแต่ว่าด้วยความที่บราซิลนะครับเขามี ศักยภาพในเรื่องของระบบทีมที่เหนือกว่าไทยพอสมควรนะทำให้ บราซิลเอาชนะไทยไปได้ 3-0 เซตนั่นเองนะครับ สำหรับเซตแรกนะครับเราแพ้บราซิลไป 20-25 คุณผู้ชมเซตแรกเนี่ยนะครับถือได้ว่าสาวไทยเปิดบอล การเล่นนะครับดีขึ้นนะรวมถึง ในส่วนของเกมรุกอย่างบอลเร็วอย่างนี้นะครับ แต่ด้วยความที่บราซิลเขาแข็งแกร่งกว่านะ ด้วยเกมรุกที่แม่นยำของเขานะครับ การทำ error นะครับหรือว่าการทำเสียเองค่อนข้างน้อย ลูกเสิร์ฟบราซิลนะครับค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับทำให้บอลแรกเนี่ยในเรื่องของการเปิดบอล จ่ายบอลนะครับของทีมสาวไทยค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยทำให้บราซิลชนะไปนะในเกมแรกเซตแรก 25-20 นะครับเซตที่2นะครับเซตที่2เนี่ย ถือได้ว่าบราซิลนะครับเขาดักทีมไทยได้ดีและทีมสาวไทยค่อนข้างที่จะ รวนหน่อยนึงนะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเซตที่2เนี่ยนะครับคะแนนค่อนข้างห่างเยอะเหมือนกันนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเหมือนกับโค้ชของบราซิลเองเนี่ยนะครับเขา ให้ นักกีฬาของเขานะครับดักทางสาวไทยได้ถูกจุดด้วยนะในเรื่องของการบล็อกก็ดีนะครับในเรื่องของการเสิร์ฟจี้นะครับที่ชัชชุออนเนี่ยโดนบ่อยมากเลยนะครับก็คือเหมือนกับตัดกำลังไม่ให้ชัชชุออนได้เล่นเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งต้องบอกว่าชัชชุออนเนี่ยนะครับเป็นตัวเด่นของทีมชาติไทยที่สามารถที่จะทำแต้มได้ดีพอสมควรในแต่ละแมตช์นั่นเองนะทำให้ ในเซตที่2เนี่ยนะครับเขาชนะทีมสาวไทยไปได้นะครับ 25-16 นะ ทำให้ระบบการเล่นของบราซิลแปรปรวนพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมผู้เล่นเขาก็เริ่มมีความกดดันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าทำแต้มแทบจะไม่ค่อยได้นะในช่วงของเซตที่3เนี่ยนะครับคือติดบล็อกสาวไทยบ่อยขึ้นนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระบบการเล่นเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับทีนี้นะครับทีมสาวไทยนะครับมาด้วยความมั่นใจนะเซตที่3เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตบหัวเสานะครับการตบ3เมตรของชัชชุออนได้ผลพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมและ บราซิลนะครับก็พยายามที่จะแก้เกมเรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ว่าคะแนนเนี่ยนะครับในช่วงของคะแนนที่8ที่9ที่10เนี่ยเท่ากันสูสีกันมาตลอดนะคุณผู้ชมบางคะแนนเรานำก่อน 1-2 คะแนนด้วยซ้ำนะ แต่ว่าช่วงจังหวะของกลางเซตนะครับเราก็จะมีทิ้งห่างหน่อยนะครับสำหรับบราซิลเขาก็พยายามตีตื้นขึ้นมานะทำให้คะแนนเนี่ยมันห่างประมาณ 2-3 คะแนนแล้วเราก็กลับพลิกมาคะแนนนะครับสูสีกับบราซิลใหม่ จนถึงปลายเซตคุณผู้ชมปลายเซตเนี่ยบีบหัวใจมากนะครับก็คือประมาณช่วงของ 22-23 เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆจนถึง 24-23 คุณผู้ชม ซึ่ง อย่างที่แอดมินเคยบอกนะถ้าสมมุติว่ามีโชคนิดนึงนะครับด้วยการเล่นของเราด้วยเนี่ย อาจจะได้ดิวส์นะครับแล้วก็ไม่แน่นะเซตที่3เนี่ยไทยอาจจะพลิกล็อกชนะก็ได้แต่ด้วยความแข็งแกร่งของบราซิลนะครับแล้วก็ด้วยความที่ นักกีฬาของเขาเนี่ยมีประสบการณ์การเล่นพอสมควรนะ ก็เรียกได้ว่าเก๋าเกมเนี่ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาวางแผนแก้เกมกันทั้งเซตเลยนะคุณผู้ชมในเซตที่3เนี่ยจนทำให้บราซิลเอาชนะทีมสาวไทยไปได้ 25-23 นั่นเอง
สำหรับสรุปผลการแข่งขันทั้งหมด 12 แมตช์ 12 นัด ที่แข่งกับ 12 ทีมชาติในเนชั่นลีก 2023 ซึ่งรวมทั้งหมด 3 สนามนะครับ สนามละ 4 แมตช์ ทีมชาติไทยนัดแรก แมตช์แรกเลยนะครับ สนาม 1 นัดที่ 1 พบกับอิตาลี อิตาลีเอาชนะทีมชาติไทยไป 3-2 เซตด้วยสกอร์ 24-26 25-17 27-29 30-28 แล้วก็ 15-11 แมตช์ที่ 2 สนามที่ 1 ไทยพบกับแคนาดา ไทยเอาชนะแคนาดาไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-17 26-24 แล้วก็ 25-21 แมตช์ที่ 3 สนามที่ 1 ไทยพบกับโปแลนด์ ไทยแพ้โปแลนด์ไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 20-25 16-25 แล้วก็ 15-25 แมตช์ที่ 4 สนามที่ 1 ไทยพบกับเกาหลีใต้ ไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-17 28-26 แล้วก็ 25-21 แมตช์ต่อมานะครับเป็นแมตช์ของสนามที่2แมตช์แรกสนามที่2ไทยพบกับเยอรมัน เยอรมันเอาชนะไทยไปได้3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-20 25-13 19-25 แล้วก็ 25-23 แมตช์ที่2สนามที่2ไทยพบกับสหรัฐอเมริกา ไทยแพ้สหรัฐอเมริกาไป0-3 เซตด้วยสกอร์ 21-25 18-25 และ 16-25 แมตช์ที่3สนามที่2ไทยพบกับเซอร์เบีย เซอร์เบียเอาชนะไทยไปได้3-2 เซตด้วยสกอร์ 24-26 22-25 25-17 25-12 และ 16-14 ต่อมา แมตช์ที่4สนามที่2ไทยพบกับโครเอเชีย ไทยแพ้โครเอเชียไป0-3 เซตด้วยสกอร์ 17-25 21-25 และ 20-25 แมตช์ต่อมานะครับแข่งที่ประเทศไทยเป็นแมตช์ของสนามที่3แมตช์แรกไทยพบกับเนเธอร์แลนด์ ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ไป0-3 เซตด้วยสกอร์ 26-28 18-25 และ 20-25 แมตช์ที่2สนามที่3ไทยพบกับตุรกีไทยแพ้ตุรกีไป0-3 เซตด้วยสกอร์ 15-25 15-25 และ 20-25 แมตช์ที่3สนามที่3ไทยพบกับญี่ปุ่น ไทยแพ้ญี่ปุ่นไป0-3 เซตด้วยสกอร์ 18-25 22-25 และ 20-25 และแมตช์สุดท้าย แมตช์ที่4ไทยพบกับบราซิล ไทยแพ้บราซิลไป0-3 เซตด้วยสกอร์ 20-25 16-25 และ 23-25 นี่คือสรุปผลทั้งหมดนะครับทั้ง3สนามรวมเป็น12แมตช์นะคุณผู้ชมสนามที่1นะครับไทยเก็บแต้มมาได้เนี่ยนะครับก็คือ7แต้มนะคุณผู้ชมซึ่งจำได้ว่าตอนนั้นรั้งอันดับที่8ของตารางในสนามที่2ไทยได้มาแค่แต้มเดียวนะครับเพราะว่าแพ้4นัดรวด รวมเป็น8แต้มตอนนั้นน่าจะรั้งประมาณอันดับที่12รวมถึงแมตช์ที่3แมตช์สุดท้ายเนี่ยนะครับสนามที่3ไทยแพ้รวดเหมือนกันไม่มีแต้มเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็สรุปผลก็คือรั้งอันดับที่14ของตารางการแข่งขันเนชั่นลีก 2023 ซึ่งมีทั้งหมด8แต้มนั่นเองนะครับทีนี้นะครับมาดูในเรื่องของอันดับโลกของทีมสาวไทยตอนนี้นะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับโลกตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่อันดับที่1สหรัฐอเมริกานะครับรั้งอันดับที่1ของโลกมี 371.73 อันดับ2อิตาลีอันดับ3บราซิลอันดับ4เซอร์เบียอันดับที่5ตุรกีอันดับ6จีนอันดับที่7โปแลนด์อันดับที่8 Japan นะครับญี่ปุ่นอันดับที่9โดมินิกัน ส่วนสาวไทยนะครับตอนนี้นะครับอันดับโลกอยู่ที่อันดับที่15ของโลกนะครับคุณผู้ชมมีคะแนนอยู่ที่ 176.97 คะแนน นี่ก็เป็นอันดับโลกล่าสุดนะครับที่มีการ ปิดการแข่งขัน Nation League 2023 สำหรับรอบคัดเลือกนะครับซึ่งสาวไทยก็ไม่ได้แข่งต่อแล้วเพราะว่าไม่ได้เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนะครับทีมชาติที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย โปแลนด์สหรัฐอเมริกาตุรกีบราซิลจีนอิตาลีญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมันส่วนทีมที่ตกรอบก็คือเซอร์เบียแคนาดาโดมินิกันเนเธอร์แลนด์บัลแกเรียไทยโครเอเชียแล้วก็เกาหลีใต้ ทีนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการคัดโอลิมปิกนะคุณผู้ชมสาวไทยจะต้องมีสนามไปต่อเรื่องของโอลิมปิกปี 2024 ด้วยนะคุณผู้ชมนะซึ่งก็ขอให้คุณผู้ชมเอาใจช่วยทีมสาวไทยนะครับ สำหรับในส่วนของการแข่งขันเนี่ยนะครับ volleyballworld.com ออกมาเปิดเผยเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิกเกม 2024 นะครับรอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 ซึ่งมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยครับแต่ละประเภท 24 ทีมแบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 กลุ่มกลุ่มละ 8 ทีมนะคุณผู้ชมแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับจะแข่งขันแบบพบกันหมดเพื่อคัดเอาทีมอันดับ 1-2 ที่มีผลงานที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ โดยทีมสาวไทยนะครับถูกจับฉลากไปอยู่ในกลุ่ม C คุณผู้ชมโดยจะไปแข่งขันที่ประเทศโปแลนด์และยังมีทีมร่วมทั้งกลุ่มเนี่ยนะครับก็จะมีสหรัฐอเมริกาครับแชมป์เก่าด้วยนะ แล้วก็อิตาลีแชมป์ VNL 2022 รวมถึงเยอรมันโคลัมเบียเกาหลีใต้แล้วก็สโลวเกียนะครับ โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยนะครับนัดแรกสาวไทยจะพบกับเยอรมันนะครับในวันที่ 16 กันยายน 2566 นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคัดโอลิมปิกนั่นเองนะคุณผู้ชมนะก็รอติดตามชมนะครับสำหรับในส่วนของโอลิมปิกรอบคัดเลือกปี 2024 นะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของวอลเลย์บอลครับคุณผู้ชมครับก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมสาวไทยต่อไปนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดโลกแห่งวอลเลย์บอลการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬาต่างๆสวัสดีครับ